สวัสดีค่ะ มาพบกับ loeiland ที่ดินสวยทำเลดี ในราคาเจ้าของขายเองในจังหวัดเลยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินสวยแปลงเล็กริมแม่น้ำโขง ใกล้อำเภอเชียงคานที่มีบรรยากาศดีๆ ที่เหมาะกับการสร้างบ้านพักตากอากาศกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเชียงคาน ซึ่งเป็นที่ดินที่มีความสวยงามที่มีลักษณะเป็นที่ราบติดแม่น้ำโขง และยังไม่ไกลจากตัวอำเภอเชียงคาน ที่ดินอยู่บริเวณนี้ค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่มีความโดดเด่นมากกว่าแปลงอื่น ที่มีลักษณะเป็นที่ราบสวยไม่ต้องถม ติดกันทรุด มองเห็นวิวแม่น้ำโขงสวยงาม มีฟุตบาทเดินเล่นชิลๆสบายๆ สูดอากาศที่บริสุทธิ์ สามารถเดินเล่นหรือออกกำลังกาย ริมแม่น้ำโขงได้เลยนะคะ มีเนื้อที่ตามโฉนด เก้าสิบเจ็ด ตารางวา และแถมพื้นที่งอกให้อีกหนึ่งงาน รวมพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งงาน เก้าสิบเจ็ด ตารางวา ซึ่งมีรูปร่างที่ดินจัตุรัสที่สวยและดูดีค่ะ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมโอน และยังมีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง มีไฟฟ้าประปาผ่าน ด้านหลังติดแม่น้ำโขงที่อยู่ระหว่างไทยลาว ที่มีเกาะแก่งและทัศนียภาพที่สวยงามที่ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นเส้นทางริมแม่น้ำโขงที่สวยที่สุดในจังหวัดเลย และในปัจจุบันเส้นทางเส้นนี้กำลังขยายเส้นทางสี่เลน ที่จะมุ่งไปสู่จังหวัดหนองคาย ที่กำลังเป็นเส้นทางเศรษฐกิจการค้าในอนาคตที่มีความน่าสนใจ และที่ดินแปลงนี้ยังเป็นที่ดินที่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดนิยม ของอำเภอเชียงคานหลายแห่ง เช่น จุดที่หนึ่ง สกายเบย์ที่เป็นจุดกางเต็นท์ที่พักใกล้ริมแม่น้ำโขงที่มีความเป็นธรรมชาติ มีบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ จุดที่สอง สวนลุงเชียงแคมที่เป็นจุดกางเต็นท์ที่ยอดนิยมที่มองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม จุดที่สาม บ้านติดดินที่มีร้านอาหาร ที่พักและจุดชมวิวที่มีความเป็นธรรมชาติ จุดที่สี่ ถนนคนเดินเชียงคานที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งและมีประเพณีที่งดงามที่สืบทอดมาแต่โบราณ และจุดสุดท้ายคือภูทอกที่มีเมฆหมอกที่สวยงามของอำเภอเชียงคานในช่วงหน้าหนาว ที่ดินแปลงนี้จึงมีความน่าสนใจที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงที่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเชียงคานที่มีการเดินทางสะดวก มีไฟฟ้าประปาผ่านใกล้เพื่อนบ้านชุมชนที่น่าอยู่ ติดฟุตบาทกันทรุด ที่เหมาะสำหรับการเดินเล่นพักผ่อนตากอากาศ หรือการซื้อเก็บไว้ที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีงบไม่ถึงล้าน ที่ต้องการที่ดินที่อยู่ติดแม่น้ำโขงที่มีบรรยากาศดีๆ ที่มีความเป็นส่วนตัว มีอากาศบริสุทธิ์สบายๆริมแม่น้ำโขงที่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเชียงคาน ที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดพร้อมโอน ที่มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งงาน เก้าสิบเจ็ด ตารางวา ที่ขายในราคาเพียง เก้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น สนใจนัดชมพื้นที่ สอบถามทักทายมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินสวย ทำเลดี และบรรยากาศดีๆ ในราคาเจ้าของขายเองในจังหวัดเลย สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ